สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องแฮปปี้พริกไทยแลนด์อีกแล้วนะจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับแม่อีกแล้วนะคะ มื้อนี้แม่ก็จะพาเข้าครัวเนาะจ้าทุกคน ก่อนอื่นแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวด้วยจ้าทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้แม่จะพาเข้าครัวเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะ ว่ามื้อนี้แม่จะพาเฮ็ดเมนูพีเหลือเนาะ นี่เนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของเมนูมื้อนี้นะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นปลาค่อเนาะ ปลาค่อที่พ่อบ้านเพิ่นเสิร์ฟกระลึบได้เนาะ อันนี้ค่ะ แม่ก็จะเอามาทอดก่อนเนาะค่ะทุกคน น้ำมันก็ฮ้อนแล้วเนาะ อันนี้ปลาค่อ ปลาค่อสองโตเนาะ พ่อบ้านเพิ่นเสิร์ฟจั่นได้เนาะค่ะเนาะ ค่อสองโตก็ขนาดประมาณส่ำแขนน้ำพุเนี่ยนะคะ แม่ก็จะทอดซะก่อนเนาะ ทอดให้มันสุกแล้วก็กรอบนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งส่วนผสมอย่างอื่นกันนะคะ นี่เนาะค่ะ มื้อนี้จะเป็นส่วนผสมของเมนูมื้อนี้เนาะ อันนี้จะเป็นผักกระเฉดนะคะ แม่ล้างหั่นเรียบร้อย มีกะหล่ำหั่นนะคะ แล้วก็มีถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวหั่นเนาะ ส่วนในถ้วยอันนี้จะเป็นปลากระป๋องเด้อจ้ะ ปลากระป๋อง แม่เอาเนื้อปลากระป๋องนี่ไปตำ ตำเสิร์ฟพริกแกงเนาะ พริกแกงส้มนะคะ แล้วก็เอาเสิร์ฟน้ำปลากระป๋องพร้อมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ แม่แช่ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เมนูมื้อนี้แม่ก็จะเฮ็ดเมนูแกงส้มนะคะ แกงส้มปลาช่อนนะคะ แกงส้มปลาค่อนะคะเนาะ มื้อนี้ก็เฮ็ดอาหารไทยเนาะ มื้อนี้จะหุงข้าวนะคะทุกคน นี่เนาะค่ะ แม่ก็อยู่ในครัวนะคะ เฮ็ดกับข้าวอยู่เนาะ ส่วนพ่อบ้านก็อยู่หลังบ้านนะคะ นี่ พ่อบ้านเพิ่นกำลังถางป่า ป่าผักผงชูรสเนาะ หรือว่าชื่อภาษาไทยมันเอิ้นนะหรือ เออ คะน้าเม็กซิกันนี่ล่ะ แต่ว่าบ้านแม่เอิ้นผักผงชูรสเนาะ เห็นดิ มันต้นเหยื่อแล้วมันก็หกเนาะนี่ค่ะ พ่อบ้าน เออ พ่อบ้านเพิ่นก็หักไปเฮือป๋านะคะ พ่อบ้านเพิ่นหักไปเฮือป๋า หักคือมันแปนเนาะจ้ะทุกคน มันหกเด้ซะ
ใหญ่แฮง
เออ มันต้นเหยื่อแฮงนี่ เต็มหมดเลยข้างเฮือนพุ้น
หักกับมือละน้อย
เออ พ่อบ้านก็จะหักมือละน้อย หักแล้วก็ไปถิ่มลงสระ หื้อป๋าหื้อหอยกินเนาะ หอยก็มักกิน หื้อป๋าหื้อหอยกิน นี่เนาะค่ะทุกคน ทอดปลาแม่ก็ได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ แม่ก็จะตักขึ้นพักไว้ซะก่อนนะคะ นี่อันนี้จะเป็นปลาค่อเนาะ ปลาค่อสองตัว เนี่ยค่ะ วันนี้แม่ก็มาค้างหม้อนะคะ ค้างหม้อแกงเนาะค่ะเนาะ กะหม้อกะเดือดแล้วเนาะค่ะ หม้อเดือดแล้ว แม่ก็จะเอาเนื้อปลากระป๋องนะคะ ที่แม่ตำเสิร์ฟพริกแกงเนาะ ทั้งเนื้อทั้งน้ำนะคะ ก็เทลงไปเลยเนาะค่ะ หม้อเดือดแล้ว เทลงไปเลยนะคะ นี่ ก็เทลงไปเลย แม่ใช้มื้อนี้สองกระป๋องเนาะ เพื่อความเข้มข้นเนาะค่ะเนาะ นี่ เพื่อความเข้มข้นแม่ก็เลยใช้สองกระป๋องนะคะ วันนี้ก็จะทาหม้อเดือดอีกรอบนึงนะคะ ทาหม้อเดือดอีกรอบนึงแล้วแม่จึงปรุงเนาะ นี่จ้าทุกคน หม้อก็เดือดแล้วเนาะค่ะ หม้อเดือดแล้วแม่ก็จะปรุงเนาะ ปรุงแม่ก็จะเสิร์ฟนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ แม่จะเสิร์ฟลงไป หนึ่งช้อน สองช้อน เสิร์ฟประมาณสามโบ่งเนาะ เพราะว่าแกงส้มนี่จะออกเปรี้ยวๆ จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ก็เสิร์ฟน้ำมะขามเปียก วันนี้เสิร์ฟน้ำมะขามเปียกแล้วก็เสิร์ฟน้ำตาลนะคะ น้ำตาลแม่จะใช้น้ำตาลทรายแดงธรรมดาเนาะ เฮือนแม่มีน้ำตาลทรายแดง แต่ว่าถ้าเผื่อมีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวจังซี้นะ มันจะแซ่บ มันจะแซ่บกว่ากันเนาะ แล้วก็เสิร์ฟนี่ค่ะ น้ำปลานะคะ นี่ แม่ก็จะเสิร์ฟประมาณนี้ก่อนนะคะนี่ เสิร์ฟลงไปแล้วก็จะคนเนาะ คน แกงง่ายๆ เนาะค่ะ แกงส้มนี่ง่ายได้ทุกคน ใช้เวลาแป๊บเดียว บัดนี้แม่ก็จะเสิร์ฟ หม้อเดือดอีก แม่ก็จะเสิร์ฟผักเนาะ แม่ก็เสิร์ฟลงไปเลย ผักแม่ก็จะมีถั่วฝักยาวหน่อยนึงเนาะ แม่เอ็ดกินแม่ใช้มือได้เด้อจ้ะทุกคน เอ็ดกินในเฮือนเนาะ แล้วก็มีกะหล่ำนะคะ เสิร์ฟลงไป แบบแกงส้มนี่แล้วแต่เนาะ เฮามีผักที่เหลือเฮาก็เสิร์ฟลงไปเนาะค่ะ เฮามักผักที่เหลือเฮาก็เสิร์ฟลงไปเนาะ นะคะ แล้วก็ผักกระเฉดนะคะ ใส่ลงไป พ่อบ้านเพิ่นจะมักผักกระเฉดนะคะ เมนูนี้กะพ่อบ้านเพิ่นเยอะเนาะ แม่ก็เอ็ดเฮอกินนะคะ นี่ค่ะ อันพอเฮาปรุงแล้วเรียบร้อย เฮาก็คนเนาะ กล้องก็มีโฟกัสเนาะ เพราะว่า <laughs> แม่ถ่ายเอง ถ่ายทั้งถ่ายทั้งเอ็ดไปพร้อมเนาะ ถือกล้องเองนะคะมื้อนี้ นะคะ หน้าตาสีสันก็จะประมาณนี้ แม่ก็จะซิมเนาะ ซิมรสซะก่อน ซิมรสแล้วก็ยังมีเปรี้ยวเนาะ แม่ก็จะเสิร์ฟเปรี้ยวอีก เสิร์ฟเปรี้ยว เสิร์ฟเค็ม แล้วก็เสิร์ฟหวานอีกรอบนึงเนาะค่ะทุกคน ยังจืดอยู่เนาะ แม่ก็จะเสิร์ฟเปรี้ยวลงไปนะคะ 1 ช้อน 1 ช้อนครึ่งเนาะ นี่ บัดนี้ก็จะเสิร์ฟน้ำตาลนะคะ เสิร์ฟน้ำตาลอีกจักโบงเนาะ นี่ค่ะ แม่ก็จะเสิร์ฟน้ำปลาอีกจักหน้อยนะคะ โอเค แล้วบัดนี้แม่จะซิมแล้วบัดนี้ ชิมรสนะคะ ผักกะสุกง่ายเนาะทุกคน แค่ทิ่มลงกะสุกแล้ว เราก็ต้องฟ้าวปรุงฟ้าวซิมเนาะ เพราะว่าผักมันสุกแล้ว ถ้าโอเคแล้วกะ ต่อไป แม่ก็จะใส่เนื้อปลาทอดลงไปนะจ๊ะ นี่ เสิร์ฟลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเสิร์ฟลงไปแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ แกงส้มแม่เนาะ แกงส้มปลาช่อนนะคะ หรือว่าแกงส้มปลาค่อนะคะ ก็แล้วเรียบร้อยละ นี่เนาะ นี่ เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้แม่เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า